สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำเผือกทอดงาค่ะ ค่ะ ก็จะมีเผือกกะทิ แป้งข้าวเหนียว แป้งทอดกรอบ น้ำตาล เกลือป่น งาขาวดิบ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นให้นำเผือกมานึ่งค่ะ นึ่งจนกว่าจะสุกนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะ ค่ะ ก็เช็คเผือกดูค่ะ อันนี้ก็สุกดีแล้วนะ เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ นำไปบดให้ละเอียดค่ะ บดตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะ บดให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาล เกลือ บดให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ แป้งทอดกรอบ ตะล่อมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นเราใช้มือนวดแล้วนะคะ ค่อยๆเติมกะทินะคะ เติมทีละน้อยแล้วก็นวดไปค่ะ จนกว่าแป้งจะเนียนดีนะ ค่ะ ส่วนเนื้อแป้งเราก็ นวดมาได้ประมาณนี้นะ ถ้าแป้งแห้งไปให้เติมกะทินะคะ ถ้าแป้งเละ เอ่อ เหลวไปให้เราเติมแป้งนะ ค่อยๆเติม ค่อยๆนวดไปจนได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปั้นขึ้นรูปเลยค่ะ งาค่ะ จากนั้นให้เราหยิบขึ้นมา ปั้นเป็นลูกนะคะ สี่สิบกรัมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คลุกงาเลยค่ะ คลุกให้แน่นๆนะ เวลานำไปทอดจะได้ไม่หลุดนะคะ พักไว้ค่ะ คลุกงาค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ปั้นขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สิบห้าชิ้นนะ ค่ะ จากนั้นนำลงทอดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเช็คดูน้ำมันค่ะ ไม่ต้องให้ร้อนจัดนะ เอาแค่ร้อนประมาณนี้นะคะ ฟูขึ้นมาประมาณนี้นะ ค่ะ จากนั้นใส่ เผือกลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ ในการทอด ค่ะ จากนั้นยังไม่ต้องคนนะ ให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยคนนะ ค่ะ จากนั้นเราก็รอให้เขาเซตตัวก่อนค่ะ ค่ะ พอเขาเริ่มเซตตัวแล้วนะ ให้เราค่อยๆใช้ไม้ค่ะ คน คนเบาๆ กันข้างล่างไหม้นะคะ ค่อยๆคนแบบนี้ค่ะ เขาเริ่มเซตตัวแล้วนะ ค่ะ พอเขาลอยขึ้นมาแล้วนะ ให้เรากลับข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ คน กลับไปกลับมานะคะ คนเบาๆนะ งาจะได้ไม่หลุด กลับพลิกไปพลิกมาค่ะ จนกว่าจะเหลืองทั่วชิ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราใช้ไฟกลางแล้วนะคะ ตอนแรกเราใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะ ตอนนี้เราใช้ไฟกลางแล้วค่ะ คนไปจนกว่าจะเหลืองทั่วชิ้นนะคะ ค่ะ พอเราได้สีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราเร่งเป็นไฟแรงค่ะ เพราะว่าเราจะนำขึ้นแล้วนะคะ เร่งเป็นไฟแรงค่ะ ค่ะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ หลังจากที่เหลือง สีเหลืองประมาณนี้นะ ให้เรานำขึ้นเลยค่ะ สวยมาก ก่อนนำขึ้นให้เร่งเป็นไฟแรงนะ จะได้ไม่อมน้ำมัน ค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ดูเนื้อในกันค่ะ เนื้อในก็จะประมาณนี้นะคะ ชิมค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หอมเผือก หอมงา รสชาติกลมกล่อมพอดีไม่หวานมาก ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ